สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองเลยจ้ะ ปัจจุบันนี้ก็เป็นเช้าวันพุธเนาะ พี่โยก็ตื่นแต่ตีสี่จ้ะตีสี่ครึ่งพี่โยก็ ออกมาปฏิบัติหน้าที่เหมือนเดิมเลยจ้ะชงกาแฟกาแฟให้บ่าวเก่งนะจ๊ะ พากันตื่นแต่เช้าอยู่ ก็เดี๋ยว วันนี้น่าจะยังไม่มีอะไรทำจ้ะพี่ว่ากาแฟพี่โยก็ต้มกะเตาแก๊สแล้ว กับข้าวร้านค้าก็น่าจะยังไม่เปิด เดี๋ยวพี่โยจะพามาดูผลงานของเมื่อคืนนะจ๊ะ ว่า ยังไง เดี๋ยวมาดูผลงานแบบอะไรนะจ๊ะ จ้า ถ้วยชามแบบบ้านพี่โยอยู่หลายคนนะจ๊ะเรากินข้าวดึกอะไรอย่างงี้นะจ๊ะ ก็จะมีประมาณนี้แหละเดี๋ยวพี่โยก็จะมาล่างเนี่ยจะไม่ได้ว่าอะไรเนาะ คือจะมาดูว่า เช้ามาภารกิจของพี่โยที่ว่าทำกับคงกับข้าวพี่อะไรแล้ววันนี้ก็จะเป็นหน้าที่ล้างถ้วยล้างชามเหมือนเดิมนี่แหละจ้ะบางทีก็เป็นบ่าวเก่งด้วยจ้ะ บ่าวเก่งบางทีถ้าช่วงค่ำ ถ้าไม่เหนื่อยมากถ้าเห็นหลายๆบ่าวเก่งก็มานั่งล้างให้นะจ๊ะ แต่ว่าถ้าเหนื่อยๆก็เดี๋ยวแช่เอาไว้ตอนเช้าพี่โยจะเป็นคนมาล้าง ไปเดี๋ยวมาล้างถ้วยล้างชามกันนะจ๊ะช่วงเช้าๆนะจ๊ะ เอามานี่จ้ะหน้าที่ของพี่โยไม่ทำกับข้าวก็ ตื่นมาล้างถ้วยล้างชามนะ เพราะว่า อยู่หลายคนนะจ๊ะที่นี่พอกินกันเสร็จแล้วก็ นั่น มันดึกดากันเลยให้เอาไว้เดี๋ยวตอนเช้าล้างทีเดียวเลยอย่างนี้นะจ๊ะ ล้างถ้วยล้างชามจ้ะ นี่จะชีวิต บ้านพี่โยนะง่ายๆมีอะไรจ้ะวุ่นวายเช้ามา ทำกับพงกับข้าวกินกาแฟล้างถ้วยล้างชาม บางทีมี เอฟ ซี ถามพี่โยว่า พี่โยนอนจักทุ่มทำไมตื่นเช้าใช่ปะ แล้วแต่แต่บางทีก็สี่ทุ่มห้าทุ่มถ้าวันไหนง่วงนอนก็สามทุ่ม จ้ะ แต่โดยส่วนมากก็ประมาณ สี่ถึงห้าทุ่มนั่นแหละจะได้นอน แต่อย่างบ่าวเก่งนี่ก็จะนอนนั่นหน่อยจ้ะเพราะว่าเป็นคนนอนดึกโดยปกติอยู่แล้วนะจ๊ะ โยก็จะส่วนมากขอตัวเข้าไปนอนก่อน บ่าวเก่งก็จะนั่งดูโทรศัพท์อะไรไปจากจนกว่า จะง่วงหน่อยแต่ที่จะเข้าไปนอน อันนี้ก็ไม่ใช่ว่าพี่โยเพิ่งจะมา ขยันตอนบ่าวเก่งอะไรมาจ้ะ ก็อย่างที่ เอฟ ซี เห็นบางทีพี่โยก็ล้างเองนั่นแหละแต่ว่าบางทีก็ไม่ได้ทายนะจ๊ะเพราะว่า คิดว่ามันก็คือ การล้างถ้วยล้างชามของ ทุกคนทั่วไปนะจ๊ะก็เลย ยังคิดว่าจะทายดีไหมเนาะ <laughs> มานั่งพูดนั่งคุยกันได้กัน ก็เลยว่า ให้ได้เห็นกิจวัตรประจำวันของพี่โยไป ถ้วยชามก็จะมากหน่อย อันนี้ช่วงเช้ารอบนึงแล้วก็เดี๋ยวช่วงเย็นก็อีกรอบนึงจ้ะ แต่บางทีช่วง ที่บ่าวเก่งมาพักกินข้าวกินอะไรตอนเที่ยงที่เห็นบ่าวเก่งก็ล้างไว้ให้นะจ๊ะ พอดีแต่พอดีบ่าวเก่งน่ะจะไม่เกี่ยงงานนะจ๊ะบางทีเห็นก็ช่วยพี่โยจักหนุนจักหนีล้างนู่นล้างนี่ล้างถ้วยล้างชามไม่ได้เกี่ยงว่าเป็นงานผู้หญิงผู้ชายอะไรนะจ๊ะ แต่ถ้า เป็นงานของบ่าวเก่งพี่โยก็ช่วยไม่ได้ แต่ว่างานบ้านงาน เรือนนี่บ่าวเก่งก็ช่วยดีจ้ะ เวลาเก็บของเก็บอะไรนี่ก็เมียนดี บางทียังเมียนดีกว่าพี่โยอีก พี่โยก็ถือว่าโชคดีนะจ๊ะนี่ได้ แฟนคนนี้มาอยู่ด้วย ลาพี่โยไปทำงานก็เป็นห่วงจะแบบกลัวจะได้กินข้าวกินอะไรไหมก็เป็นห่วงนั่นแหละจ้ะว่า มาอยู่ไกลบ้านด้านเนาะกลัว จะได้กินข้าวเที่ยงไหมหรือได้กินอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ ที่พี่โยก็โทรมาหาช่วงพักเที่ยงพักอะไรก็โทรมาหามาถามกินข้าวย่างอะไรอย่าง บางทีก็ทำงานจนเพลิน <laughs> จะมาเอ้าเที่ยงแล้วนี่นะ คนเราน่าจะอยู่ด้วยกันมันก็ห่วงใยกันนี่แหละจ้ะเป็นห่วงเป็นใยกัน ไม่ใช่ว่าอยู่ด้วยกันเลยจะต่างคนต่างอยู่เนาะ มีอะไรก็ พูดคุยปรึกษากันไป ใครตื่นแต่เช้ามาล้างชามกับพี่โยเด้อจะล้างชามล้างจาน ล้างถ้วยล้างชามล้างจานทำอะไรเสร็จก็เหมือนเดิมจ้ะอาบน้ำ ไปทำงานทำการ ของบ่าวเก่งก็จะดีหน่อยนะจ๊ะทำงานอยู่ไกลบ้านก็ไปแปดโมงก็ได้ ว่าทำเป็นวันเอาจ้ะ ทาสีบ้านแล้วก็ร้านเนียบจ้ะ ร้านเนียบนี่ก็เป็นลูก น้องนิ้งคนเล็กนะจ๊ะ ที่ เอฟ ซี ที่ไม่ได้เข้ามาติดตามพี่โยตั้งแต่ช่วงแรกๆที่ว่า ได้แนะนำร้านอะไรอย่างงี้น่ะ ก็เลยบ่าวเก่งบอกอยากฝึกวิชา ให้หลานจ้ะฝึกเผื่อมีความรู้มีทักษะติดตัวไปบ้างก็ยังดีนะจ๊ะถึงจะไม่เก่งได้ก็ ขอให้แบบว่า มีพื้นฐานเผื่อว่าไปทำงานก็คนอื่นเขาจะได้เป็นได้คล่อง ก็เลย บ่าวเก่งก็เลยถามว่าสนใจ อยากหัดฝึกหัดทำไหมแบบตรงนี้ไปยืนหล่อๆดูหลายรอบแล้วจ้ะ เสียงว่าอยากลองว่า บ่าวเก่งก็เลยสอนจ้ะ ที่การทาสีการผสมสีอะไรเงี้ยจ้ะ ตักล้างถ้วยล้างชามไป แต่ว่า ตรงเนี้ยไปทำนั่นก็ได้ค่าแรงอยู่ด้วยจ้ะเขาก็จ่ายค่าแรงให้อยู่ ไม่ได้ว่าไปฝึกเฉยๆซื่อๆเลยจ้ะไปฝึกได้ได้ค่าแรงได้ อากาศก็เย็นดีจะไม่ไม่หนาว ไม่ร้อน แต่ว่ากลางคืนบางทีก็รู้สึกร้อนเอาอยู่ ก็คือว่ายังอากาศยังเย็นเย็นสบาย กับกระทะปลาทูชีจ้ะ เอาเอาเอา บางทีเผลอใส่ ฟืน ไฟฟืนมันก็จะเลียตรงขอบกระทะมันจะดำแต่ก็คัดไปเรื่อยๆจ้ะ แต่ว่าตูดนี่มันก็ดำปกติอยู่แล้วแต่ว่าถ้าขอบมันนี่ ต้องคัดไปตลอดจ้ะถ้าเจอไฟที่เป็นฟืนน่ะมันจะเลีย ตูดคัดไม่ออกเพราะว่ามันดำนานแล้ว ใส่คัดแต่ขอบ <laughs> ขอบขาวจั๊วะ เสร็จสับเรียบร้อยเดี๋ยวพี่โยจะล้างน้ำสะอาดแต่ว่าเดี๋ยวเอาน้ำนี้ไปทิ้งกัน เสร็จสับเรียบร้อยจ้ะล้างถ้วยล้างชามของพี่โยวันนี้ เอาละจากคลิปนี้ก็จะไปแค่นี้จ้ะพี่โยพามาล้างชามตอนเช้าเนาะเดี๋ยวก็เตรียมตัวอาบน้ำอาบท่าไปทำงานทำการแล้วจ้ะ <laughs> พี่โยก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนนะจ้าที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจกับพี่โยแล้วก็ครอบครัวนะจ้าพี่โยรัก เอฟ ซี ทุกคนนะจ้า สวัสดีจ้า